ไปนั่งลง
ผู้คุมจะทำอะไรผมครับอย่าบอกนะ ว่าจะเอาผมมายิงทิ้ง
ไม่ใช่ ฉันจะพาแกมาเล่นเกม Squid game กินอาหารสีแข่งกัน ถ้าสีของแกแพ้ แกต้องตุยเย่ งั้นมาเริ่มกินกันเลย สีฉันสีแดงปะทะ
สีเขียววันนี้มีอะไรบ้างครับผู้คุม
มีสาหร่ายและก็ปลาแผ่นทอดกรอบยังไงล่ะ
เราจะกลัวผู้คุมแบบนี้ไม่ได้ เรามีโอกาสชนะอยู่ เราจะยอมแพ้ตรงนี้ไม่ได้
ใครเริ่มก่อนดีล่ะ
ฉันเองไอ้ผู้คุม
แกใจเด็ดใช้ได้ ฉันให้แกเริ่มก่อนเลยก็แล้วกัน ไอ้หมายเลข222
ฉันจะกินปลาแผ่นอบกรอบสีเขียวกินเลยนะครับ หอมชื่นใจ เหมือนกลิ่นปลาหมึกเลยครับทุกคน รูปร่างก็จะเป็นอย่างนี้ครับทุกคนผมเฮ้ยผู้คุมดมไหมเอาไหม
หอมจริงๆด้วย
แผ่นบางและกรอบมาก อร่อย
เฮ้ย
อะไรพวกคุณ
ใครบอกให้แกเต้นฮะ ยังไม่ถึงเวลาเลยแกยังไม่ชนะสักหน่อย
ก็มันอร่อยครับอ่ะป้าอร่อย สรุปนะครับเพื่อนๆแชมป์ให้เต็ม10 คะแนน
เฮ้ย บ้าเอ้ยทีนี้ตาฉันบ้างรอดูเลยปลาแผ่นอบกรอบสีแดง นี่สิของจริงสีแดงรสสไปซี่เผ็ดพริกแน่นอน สาหร่ายน่ะสู้ไม่ได้หรอก Yeah หอมกลุ่นจากเตาทุกวัน ได้เวลาที่ฉันจะกินแล้ว ดูแผ่นแดงมาก โอ๊ย กินไม่ได้อะ ทำไงดีเนี่ย
เฮ้ยแกโง่หรือไงอ่ะก็เปิดหน้ากากกินสิ
ถ้าจะถอดหน้ากากฉันก็ผิดกฎนะสิ
งั้นแกก็แพ้ฉันแล้วไอ้ผู้คุม
เฮ้ย ฉันถอดหน้ากากแล้วล่ะ ฉันถอดหน้ากากแล้วฉันกินแล้วนะทีนี้ รสชาติเผ็ดขึ้นรสชาติเผ็ดเกินไปนะครับผู้คุมให้แค่9คะแนนนะครับผม อันนี้ก็แสดงว่า ผมแพ้นะครับ
ฮ่าฮ่าแกแพ้ฉันแล้ว1 อัน
บ้าเอ้ย แบบนี้ต้องหวังพึ่งสาหร่ายแล้วล่ะต่อไปสาหร่ายสีแดงของผู้คุม เย้ หอมมาก หอมเผ็ดๆด้วยหอมสไปซี่ปริมาณก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับทุกคนดูสิ <laughs> ชนะแน่นอน นี่ รสสไปซี่ อืม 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 อืมอืม อืม อืม ยังไงเรา
แกอร่อยมากเลยเหรอ
ก็ใช่นะสิแกเห็นไหม รสสไปซี่ของฉันน่ะเผ็ดและก็ร้อนแรงและก็อร่อยด้วย แกเชื่อฉันไหม แกลองมองตาฉันสิ ว่าฉันไม่ได้โกหก มองตาฉัน
จะมองไปทางไหนเนี่ยแกจะให้ฉันมองตาแกหรือไงตาแกเหล่ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยแกอย่ามาพูดมั่วๆฉันไม่ใช่คนตาเหล่สักหน่อย อันนี้ เอาไปเลย8คะแนน
8 คะแนนเหรออย่าหวังเลยว่าจะสู้ original ของฉันได้
ไหนแกลองกินดูก่อน แกลองกินดูก่อนเลย
โหปริมาณก็เยอะเท่าของผู้คุมเลยกินครั้งละ5 แผ่นกันเลยครับทุกคน เหมือนฉันอยู่ในทะเลลึกเหมือนฉันดำลงไปเก็บสลายมากินเองเลย ฉันล่าแล้วเพราะฉันอ่ะให้9 คะแนน
เฮ้ยบ้าเอ้ยแบบนี้แกก็กลับบ้านได้แล้วล่ะสิ
ฉันไปดีกว่า
อายุ
แกผิดสัญญาฉันนี่ฉันชนะแกยังปล่อยฉันไอ้พวกคุณโกหกไอ้พวกคุณโกหก
ไม่ใช่ ฉันขอสาหร่ายแกหน่อยก่อนแกจะกลับไปนะ แล้วฉันจะปล่อยแก เอาสาหร่ายมา
รอดเว้ย
แกตาย
เฮ้ย เฮ้ย ไม่โดนทั้งนี้
มันไปแล้วทำไมยิงไม่โดนเนี่ย สงสัยปืนไม่ดีแน่เลย เฮ้ยไอ้ปืนเฮงซวย
ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องช็อตของพวกเราด้วยนะคะ ตรงนี้เลย